ก็ขอสวัสดีในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการจุ่มช่อองุ่น สายพันธุ์ไซมัสแคทนะครับ หรือว่าไซมัสคัตโตะ สายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นการจุ่ม ยืดช่อและสลายเมล็ดนะครับ สารที่เราจะใช้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจิบเบอริลีน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จิบเบอริลีนนี่เป็นกรดจิบเบอริลีน สองเปอร์เซ็นต์ ของผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้อัตรา หนึ่งจุดสองห้า ซีซี น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตัวที่สองต่อมานี่คือสเตปโตไมซินนะครับเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับตัวสเตปโตไมซินเนี่ยจะทำหน้าที่สลายเมล็ดนะครับ อัตราการใช้อยู่ที่ หนึ่ง ซีซี น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวที่สามเป็น ซี พี พี ยู นะครับ ตัวนี้อัตราการใช้ผมจะใช้ที่ สาม ซีซี น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้เป็น กรวยกรวยสำหรับจุ่มนะครับกรวยสำหรับจุ่มนี่เห็นไหมครับคล้ายๆกับ แก้วพลาสติกบ้านเรานี่แหละแต่เขาจะออกแบบมาให้มีตัวแขวนเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่จะต้องผสมเอง นะครับคือสวนจะต้องผสมสูตรนี้ขึ้นมาเองแล้วแต่นะครับแต่ละสวนจะสูตรของใครก็ของใครนะครับผม ทีนี้ผมจะมีอยู่สองชุด ที่ผมปลูก ไว้อยู่ตรงข้างโรงเรือนเรนโบว์ เป็นชุดทดสอบนะครับผมจะทดสอบกับสารอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมได้มาจากในกลุ่มครับ เขามีสารผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาผมก็เลยอยากจะเอามาทดสอบดู ผมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคือ ใช้ชุดนี้ ใช้ชุดผสมเอง อีก กลุ่มหนึ่งผมจะใช้เป็นตัวสำเร็จรูปนะครับคือทางทางผู้แทนจำหน่ายเนี่ยเขาผสมมาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้ก็จะใช้ในกรณีจุ่มหลังจากที่ลูกติดผลได้ สองถึงสาม วันนะครับเนี่ยใช้หมายเลขหนึ่งสูตรหนึ่งเสียก่อนนะครับ พอช่อติดผลได้ สองถึงสาม วัน ขึ้นเม็ดมามองเห็นแล้วเนี่ย เราจะใช้สารตัวที่หนึ่งจุ่มไปนะครับผม จุ่มไปแล้วก็แช่ไว้สักห้าวินาที ห้าวินาทีแล้วก็ถอนออกแล้วก็ดีดขั้วช่อเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้ อ่าตัวที่สองเห็นไหมครับสติกเกอร์สีส้มๆเนี่ย สติกเกอร์สีส้มๆเนี่ยจะใช้ห่างจากตัวที่หนึ่งคือเขาจะมีวิธีการใช้บอกให้อยู่ว่าให้ใช้หลังติดผล สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ นะครับตรงเนี้ย เขาก็จะผสมสำเร็จรูปมาให้ ให้ ท่านสมาชิกที่ ที่ไม่อยากจะใช้แบบนี้นะครับไม่อยากจะใช้แบบนี้ อ่าอันนี้เขาสำเร็จรูปมาให้เลย นะครับวิธีการใช้ก็อยู่ข้างแกลลอน อยู่แล้วนะครับใช้ง่ายพวกนี้ แต่ครั้งนี้ผมจะทำการพิสูจน์สอง สองสูตร แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับถือเป็นการ ทดสอบสารไปในตัว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตผสมสารก่อนอ้าลืมบอกไปนี่น้ำน้ำนะครับ น้ำที่ผมจะผสมกับชุดนี้ไอไอตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เทลงกรวยแล้วเอาไปจุ่มได้เลยเนี่ยเนี่ยนะครับนะ เทลงกรวยแล้วเอาไปจุ่มได้เลยแต่ถ้าสวนท่านใดเอ่อ มีหลายรุ่นหลายชุดนะครับมีหลายรุ่นหลายชุดสามารถเปิดเปิดขวดแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับอยู่ต่อได้ ประมาณสัก เดือนหนึ่ง นะครับ เดือนหนึ่ง ก็สามารถเอาออกมาใช้ได้อีกได้แต่คงจะข้ามปีไม่ได้นะครับเพราะมันผ่านการจุ่ม จุ่มเสร็จแล้วถ้าใครอยากจะเซฟต้นทุน ก็ใช้ผ้ากรอง กรองเอาเอ่อพวกคราบเกสรคราบกลีบดอกต่างๆออก แล้วก็เทคืนขวด นะครับเทคืนขวดแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็น นะครับ ที่มีใช้อยู่ใน ระบบสารระบบขององุ่นไทยเราผมเห็นมีสองยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งก็คือโปรโมทเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือ มาโตจังนะครับมาโตจังผมก็เคยใช้แล้วล่ะแต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมสภาพอากาศมันไม่เอื้อจึงสรุปผลไม่ได้ นะครับผม รอบนี้ขอทดสอบโปรโมทดู ของคุณครูลีคูเปอร์นะครับ โอเคขออนุญาตทดสอบผสมสาร นะครับตัวนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งน้ำผมให้มาได้มาผมผสมเพียงแค่สิบลิตรเองนะครับผมจะไม่เอาเต็มสูตรนะ ผมจะหารสองทุกตัวเพราะว่ามันมันก็ บอกตรงว่าเสียดายสารเอาเลขครึ่งครึ่งดีกว่าครึ่งครึ่งก็คือ เอาน้ำสิบลิตรพอ ส่วนผสมตรงนี้ก็หารสองที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมนำเรียนให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้รับทราบกัน สำหรับช่อที่จะได้รับการจุ่มนะครับ ผมจะมาทำเครื่องหมายแขวนป้ายไว้ตรงนี้นะครับป้ายสีแดงๆนี่แหละ ก็คือช่อที่มีขนาดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ท่านสมาชิกได้เห็น นี่ประมาณนี้นะครับ ผมซอยเป็นทรงช่อองุ่นสไตล์ญี่ปุ่นแหละครับเอาเหลือไว้ตรงแค่นี้แหละครับ เนี่ยนะ ก็ขึ้นเม็ดเรียบร้อยนะครับขึ้นเม็ดเรียบร้อยบานมาได้สองวัน บานมาได้สองวันก็กำลังสวย กำลังสวยเหมาะที่จะจุ่ม นะครับเหมาะที่จะจุ่มพอดีพอดี แนะนำนะครับควรจะจุ่มใน สถานะอากาศที่เย็นๆตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับผมเป็นเวลากลางคืนนะผมทำเกี่ยวกับบริหารจัดการช่อดอกเนี่ยผมจะทำตอนกลางคืนนี่ช่อลักษณะแบบนี้นะครับ อันไหนพร้อมผมก็จะทำเครื่องหมายไว้นี่เห็นไหมครับเครื่องหมายพวกเนี้ยสีแดงๆเนี่ย ช่ออย่างเนี้ยเนี่ยนะครับเห็นไหมขึ้นเม็ดเรียบร้อย นี่ประมาณเนี้ยจุ่มได้ นะครับอันนี้เคนนี้มันมีอยู่สอง สองช่อผมก็เลยซอยเคนที่สองเนี่ยให้มันเหลือน้อยๆหน่อย จริงๆแล้วเขาให้เอาไว้ ช่อเดียวนะครับเคนหนึ่งเนี่ยช่อเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่ากลีบดอกยังไม่โรยเลย ก็คงจะรออีกสักวันสองวันก็จะได้มาจุ่ม นะครับ โอเคนำเรียนให้ท่านสมาชิกได้รับทราบข้อมูลในส่วนนี้อีกนะครับผม ในอีกขั้นตอนหนึ่งตอนที่เรา ผสมสารนะครับ ผมลืมบอกไปว่าเราควรจะควรจะนะครับควรจะแยกแก้วผสมกันแยกละลาย แยกเจือจางเสียก่อนเห็นไหมครับ อันนี้ใส่ไปแล้วนะเนี่ย อันนี้สเตปโตไมซิน อันนี้จิบเบอริลีน อยู่ในถังนี้เป็น ซี พี พี ยู จากนั้นจึงนำส่วนผสมนี้เทรวมกันเมื่อผสมละลายเจือจางแล้วนะครับจึงจึงนำเทรวมกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ อ่าเทรวมกันไป นะครับ นั่นนะเทรวมกันไป อ่าเทรวมกันอย่างนี้ เสร็จแล้วค่อยกวนอีก ทีหนึ่ง อ่าก็หาเครื่องมือมากวนซะ นี่นะครับนี่ด้ามพ่นยาเก่าที่มันเสียหายแล้ว กวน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  กวนให้เขาเข้ากันวนซ้ายวนขวา นี่นะครับ กวนให้เข้ากัน ก็โอเค นะครับ เข้ากันแล้วล่ะ อ่า เสร็จแล้ว บรรดาของที่เราเอาออกมาใช้งานเสร็จแล้วต้องเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับ เก็บในตู้เย็นช่องผักธรรมดานี่แหละ แต่ระมัดระวังนะครับ บ้านไหนมีเด็กนะครับ ต้องระมัดระวังนะ เผอิญว่าบ้านผมไม่มีเด็ก นะครับ ผมระมัดระวังด้วยเรื่องนี้อันตรายนะครับ ถ้า ใครจะยังไงก็ ให้ให้มั่นใจก็แล้วกันว่า สามารถควบคุมไม่ให้เด็กไม่ให้ลูกเล็กเด็กแดงเราไป เอามา เข้าปากได้ก็แล้วกันนะครับผม ฝากเตือนเรื่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ